นี่ครับพี่ พี่ครับ ทำไม ทอนผม300ล่ะครับ ไหนตอนแรกเราบอกว่า100 บาท พี่ต้องทอนผม400สิครับ
โหน้อง พี่ขับรถมาตั้งไกล พี่คิด200เนี่ยก็ถือว่าถูกแล้วนะ
แต่เงินก้อนนี้เป็นก้อนสุดท้ายที่ผมมีติดตัวไว้ เข้าเมืองมาทำงานนะครับ
นั่นมันก็เรื่องของน้อง คนบ้านนอกก็โง่เซ่อๆอย่างน้องอะพี่ชอบ
ป้าเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อย่าไปอยู่ในรถลูกอย่า
นี่ครับยา แล้วนี่ป้าดีขึ้นหรือยังครับ
ป้าดีขึ้นแล้วจ้ะพ่อหนุ่ม ขอบใจมากนะลูก ถ้าไม่ได้พ่อหนุ่มป้าต้องแย่แน่ๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกครับป้า ผมเต็มใจช่วย แล้วนี่ ป้าบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ
เออ อืม ป้าไม่เจ็บตรงไหนเลยลูก แต่โทรศัพท์กับกระเป๋าแล้วก็กุญแจรถป้าโจรมันขโมยไปหมดเลย พ่อหนุ่มพอจะมีโทรศัพท์ให้ป้ายืมโทรหาลูกสาวไหมลูก
อ๋อ นี่ครับป้า
ขอบใจนะลูก ฮัลโหลอันลูก อยู่ไหน มาหาแม่หน่อยสิ ด่วนเลยนะลูก
แม่ แม่เป็นยังไงบ้างคะ
แม่ไม่เป็นอะไรหรอกลูก แต่ ยังดีที่
ค่อยๆค่ะ
พ่อหนุ่มคนนี้ช่วยแม่ไว้เนี่ย
ขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะที่ช่วยแม่ฉันไว้ ถ้าไม่ได้คุณก็คงแย่แน่ๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ แค่คุณป้าเขาปลอดภัยก็ดีแล้ว ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ
เป็นไงบ้างคะแม่ อ่ะเดี๋ยวก่อนสิคะคุณ นี่ค่ะ ถือว่าเป็นน้ำใจที่ช่วยแม่ฉันไว้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมช่วยไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไร
แต่ฉันกับแม่อยากให้คุณจริงๆนะคะ ถ้าไม่ได้คุณช่วยแม่ไว้ไม่รู้ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไรจริงๆครับ
งั้นก็ได้ค่ะ ว่าแต่ คุณจะไปไหนคะนี่ทำไมกระเป๋าข้าวของเยอะเลย
อ๋อพอดีผมมาจากอำนาจเจริญนะครับ ว่าจะเข้ามาหางานทำ ลำพังอยู่บ้านนอกทำนาไม่ค่อยพอกินนะครับ ลูกสาวผมก็กำลังโตต้องหาค่าเทอม แล้วก็มีแม่ที่ป่วยด้วยนะครับ ผมเป็นเสาหลักของครอบครัว ต้องหาเงินส่งค่าเทอมให้ลูก ไหนจะค่ายาของแม่ที่ป่วยด้วยนะครับ ก็เลยว่าจะมาหางานทำที่โรงงานแถวนี้นะครับ
งั้นเอาอย่างนี้ไหมล่ะคะ ก็มาทำงานที่โรงงานของเราเลย เพราะว่าอยู่ถัดจากนี้ไปไม่เกิน2 กิโลเมตรเองค่ะ ไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะ ที่โรงงานเราอะรับสมัครพนักงานใหม่ตลอด และยิ่งพี่เป็นคนดี เป็นคนที่มีพระคุณต่อแม่ของฉัน ฉันอยากได้พี่ไปร่วมงานด้วยนะคะ ที่โรงงานของเราเนี่ยอยู่กันแบบครอบครัวค่ะ
จริงเลยครับ
<laughs> จริงสิคะ ถือว่าเป็นการตอบแทนน้ำใจที่พี่ช่วยแม่ฉันด้วย คนดีมีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นแบบไม่ต้องการสิ่งตอบแทนแบบพี่เนี่ย ฉันเชื่อว่าพี่จะทำงานที่โรงงานของเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ไปทำงานด้วยกันเถอะนะพ่อหนุ่ม ป้าน่ะซาบซึ้งแล้วก็ชื่นชมในความมีน้ำใจของพ่อหนุ่มนะ ป้าอยู่กับลูกสาวแค่2 คน มีแต่ผู้หญิง ป้าก็เลยอยากได้ผู้ชายที่ไว้ใจได้ ไปช่วยดูแลงาน
งานก็ได้ครับป้า ยังไงก็ ขอบคุณคุณป้าแล้วก็ น้องด้วยนะครับ ที่ให้ความช่วยเหลือผม
ค่ะพี่ สังคมเราทุกวันนี้ต้องการคนดีและมีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ จะได้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น อ๋อ อีกอย่างช่วงปิดเทอมพี่พาลูกสาวมาเล่นด้วยได้นะคะที่โรงงานของเราเนี่ยมีที่พักให้ฟรีไม่ต้องเกรงใจค่ะ
ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ